มาถาม
ครับ พ่อนี่ตั้งตั้งราคาขายไว้หลายปานใดครับนี่
พ่อหกห้าร้อย
เศร้าหก
ห้าร้อย
เศร้าหกห้าร้อย พ่อซื้ออยู่นะครับนี่ นะนะครับ เอฟ ซี เบิงเบิงนำกันนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับเพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่นี่ครับนี่ พ่อซื้อบ่ครับเศร้าหกห้าร้อยนะครับ นะครับ
โอ้ยมันหนักโอ้เศร้า
หาร้อยขายมันรถเปียงกู
ขาดทุนหลาน
ขายรถ
ครับ นะครับเบิ่งไปนำกันเลยนะครับบ่แม่นหนามานะครับเป็นอยู่ตลาดงัวนะครับ นี่ต่อรองราคากันได้ส่ำใดนะครับ ตั้งราคาไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ
เยี่ยงไปคนอะไรอย่างเงี้ยกู มักอยู่แต่ว่าราคาบ่มักแม่พอ ราคาบ่มัก กูเพิ่นมักอยู่
ครับ
บอกคนมา ห่างกันมือ กูนี่กินน่ะ
เป็นงัวตัวแม่นะครับ
เศร้าสี่ห้าร้อย
ครับ
เท่าสี่สุดตัวนี่ละ
นั่นครับเพิ่นเพิ่นตกลงราคากันแล้วนะ
เนี่ยบ่ขายรถเศร้าสี่เนาะ
เก้าสี่เก้าสี่หาร้อยขายอยู่
เออเศร้าสี่ห้าร้อยพอเอาบ่พอพอมันติดทุกคนหลายเลย เอาก็สิเอาไปค่ารถอีก โอ้ยพอไว้จักกี่วันมันขาด เอาสิ เช่า เช่าสี่สามร้อยมาส่งฮอดบ้านนี่ลาดเลยไป เอาแม่พอผม มีรถไปคือเก่า